คิดจะเติม Robux กันอยู่ใช่ไหมล่ะ ต้องนี่เลย Smoky Bux ร้านบริการเติม Robux rate สุดคุ้ม และยังมีบริการกด gift item ราคาถูกแสนปลอดภัย แถมยังมีบริการกล่องสุ่มไก่ตันอีกด้วย และยังมีบริการอื่นๆอีกมากมาย ได้ยินอย่างนี้แล้ว เติมเกมครั้งต่อไปต้องที่ Smoky Bux กันแล้วแหละ คลิกที่ลิงก์ด้านล่างคลิปนี้ได้เลย โอเคครับ ก็ขอกราบสวัสดีสวีดัสน้องๆ สุดที่ love สุดที่รักทุกคนกันด้วยนะครับ ตอนนี้ก็กลับมากับพี่จิมมี่สุดหล่อโนหนึ่งตัวตึง A One Piece Game แล้วก็วันนี้เป็นอัปเดตใหม่อีกแล้วเป็น update 3 ก็สิ่งที่เข้ามาใน update 3 นั่นก็คือเกาะใหม่นะครับ แล้วก็บอสใหม่ 2 ตัวมีโดฟามิงโกกับตัวของคอโคไดก็ผลที่เข้ามาใหม่ก็คือผลทรายนะครับ โอเค แต่ว่าตอนนี้เราอยู่กันที่เกาะของเจ้าโดฟามิงโกนะครับ เป็นเกาะใหม่ล่าสุดแล้วเป็นเกาะที่ตอนนี้ถือว่าฟาร์มได้เงินดีที่สุดแล้วนะ เพราะว่าเป็น dummy 12 โอเคก็อัปเดตก็จะมีประมาณนี้ แล้วก็เจ้า stat ที่เขาเพิ่มมาเป็น1,400แล้วนะ นี่มันก็จะตันอยู่ที่1,400แล้วตอนนี้ แล้วก็มีโค้ดใหม่เป็น 55K ไลค์ได้ 100,000 Beli นะครับ โอเคก็อย่าลืมเอาไปใส่โค้ดโค้ดก็เขียนแบบนี้นะ เดี๋ยวเขียนให้ดูเลยละกันเนี่ย กดตรงรูปนกอะไรเนี่ย นก hummingbird ตรงเนี้ย แล้วก็พิมพ์ไปว่า 55K ไลค์แบบนี้เลย enter ใส่โค้ดแค่นั้นนะได้แสน Beli แบบ easy เลย โอเคมาดูกันในส่วนของตัว quest ดีกว่าว่าเขามีอะไรกันบ้าง ก็จะมี quest กำจัดลูกกระจอก 10 ตัวนะครับ ได้ประมาณ 750,000 ก็เสร็จรวมๆแล้วมันก็จะประมาณ 3 ล้านนิดๆ แล้วก็เจ้า quest ฆ่าเจ้าโดฟามิงโกนะครับ ประมาณ1.2 ล้าน พอทำเสร็จแล้วก็จะประมาณ 6 ล้านนั่นเอง ก็ถ้าฆ่าเจ้าโดฟามิงโกเนี่ยมันก็จะมีโอกาส drop ผลได้ด้วยนะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปโชว์ step ลีลาแพรวๆแล้วก็ผมมีเทคนิคการฟาร์มเจ้าโดฟามิงโกแบบ easy ด้วยนะ วิธีฟาร์มแบบ easy ก็คือใครที่มีผลตีไกลๆก็มานี่เลย เดินมาตรงต้นไม้ของพ่อแล้วก็เตรียมตัวใช้ skill กัน แล้วก็จัดไป 20 step ไปเนี่ยมันก็จะยิง skill ไม่โดนเราแล้วนะ แล้วก็ปล่อยให้มันเดินมาอย่างนี้ แล้วมันจะเดินมาใต้ต้นไม้ของพ่อปุ๊บแล้วก็ใช้บีเซนโตนะครับ หรือใช้อะไรก็ได้อะของทุกคนอะเนี่ยยัด skill ไปเรื่อยๆ แบบไม่โดน damage รอแป๊บ เฮ้ยตัวตก เกือบไปแล้ว skill R ไม่โดนนะบทนี้ โอ้โห เรียกได้ว่าตึงจัดเลยนะ ก็กว่าจะตายก็นานอยู่ได้ 6 ล้าน แล้วก็มีโอกาสได้ผล Sting Fruit หรือผลได้นะครับ โอเค เราไปต่อที่ลูกกระจอกกันดีกว่าว่าทำเสร็จแล้วจะได้มาประมาณเท่าไหร่ แต่ประมาณ 3 ล้านแน่นอนอะ3 ล้านนิดๆ ก็รับ quest มาแล้วก็จัดการ จัดการไปโอเคก็นี่นะครับอยู่ที่3.7 ล้าน ถือว่าได้เยอะอยู่นะก็เป็นเกาะที่ฟาร์มได้ดีที่สุดแล้วแหละสำหรับตอนนี้ใน update 3นั่นเองโอเคเดี๋ยวเกาะต่อไปเราไปเกาะเจ้าตัวของคอโคไดกันดีกว่าว่ามันอยู่ที่ไหนก็มันไม่ใช่เกาะใหม่นะมันอยู่ที่เกาะทะเลทรายเดี๋ยวเราไป เกาะทะเลทรายกันเลยวิธีไปก็จะ ประมาณรัศมีลองติจูดกับละติจูดที่57เซนติเมตรนะก็ตรงไปทางเนี่ยเอาง่ายๆดูเดี๋ยวดูจากตรงนี้นะอันนี้คือเกาะอาลองปาร์คก็เนี่ยเลี้ยวซ้ายมาทะเลทรายแค่นั้นนะเอาง่ายก็เกาะทะเลทรายอ่ะน่าจะรู้จักกันอยู่แล้วแหละ โอเคเดี๋ยวเราไปเจอกันที่นั่นเลยโอเคทุกคนตอนนี้เราก็ถึงที่เกาะทะเลทรายแล้วเนอะก็มาดู quest ของเจ้าตัวโดฟามิงโกไม่ใช่โดฟามิงโกเจ้าตัวคอโคไดกันนี่นะครับ quest จะอยู่ที่ประมาณ1 ล้านถ้วน แล้วก็รับมาก็เจ้าคอโคไดจะอยู่ที่ ตรงนู่นประมาณตรงนี้นะ โอเคก็ตัวนี้ก็มี trick ในการฟาร์มเหมือนกันแบบ easy เลยก็ตัวมันจะ bug เว้ยถ้าเราไม่ไปยุ่งกับมันตั้งแต่แรกแล้วเราก็มายิงตีไกลๆตรงเนี้ย คือตีฟรีเลยนะบอสอะเนี่ยเราก็ยืนตรงนี้เว้ยเราก็หันไปหามันแล้วก็ยิงเห็นปะตัวมันจะกระโดดหนังยางอะกระโดดดิ้นๆแบบนั้นอะถ้าเราเดินไปหามันอะทีนี้มันจะไม่ bug แล้วนะมันก็จะเดินมาหาเราเลยแล้วมันก็จะฆ่าเราด้วยแล้วมันก็ตีโดนเราด้วยแต่ถ้าเราอยู่แบบนี้อยู่แบบของเราเองตีมันไกลๆฟึบฟึบแค่นั้นแหละมันก็จะได้ quest แบบ easy มันก็จะกระโดดหนังกระติกแบบนี้ไปเรื่อยๆจนกว่าเราจะฆ่ามันตายนะโอเคก็จัด skill ให้มันไปเรื่อยๆแล้วกันแบบนี้ยิงไปเลยเรื่อยๆแบบฟรีสปอร์ตทั้งวันยังไหวยิงไปโอเคเห็นไหมไม่มีอะไรยากเลยคือ easy 5 ล้านชิวๆมีโอกาสได้ผลทรายด้วยก็อย่าลืมมาทำกันเด้อแบบนี้โอเคก็ update 3ก็ไม่น่าจะมีอะไรมากไปกว่านี้แหละน่าจะหมดประมาณเท่านี้แล้วนะก็เดี๋ยวทวนก่อนว่าสิ่งที่เข้ามาก็น่าจะมีประมาณ stat พัน stat ตันอยู่ที่ 1,400แล้วก็ผลทรายที่เข้ามาใหม่แล้วก็โดฟามิงโกกับลูกกระจอกของโดฟามิงโกแล้วก็โดฟามิงโกโอกาส drop ผลได้ประมาณ 1% แล้วก็เหมือนกับคอโคไดเลย 1% เหมือนกันที่ drop ผลทรายแล้วก็โค้ดใหม่แค่นั้นแหละมีประมาณเท่านี้สำหรับ update 3ก็ไม่รู้ว่าผลกำหรือเจ้า ผลยางยืดของลูฟี่นะครับจะมาตอนไหนก็ตอนแรกเห็น teaser ก็นึกว่าจะมา update 3นะแต่ว่าไม่ใช่เป็นผลทรายน่าจะมาหลังจากนี้แล้วมั้งโอเคก็สำหรับวันนี้ก็ไม่น่าจะมีอะไรนะแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งตอนนี้พี่ได้สร้าง Discord แล้วนะก็ อย่าลืมมาเข้ากันเดี๋ยวทิ้งลิงก์ Discord ไว้ที่ใต้ล่างคลิปนี้เลย ก็ Discord อาจจะยังไม่เสร็จสมบูรณ์แบบ 100% นะ ก็ตอนนี้กำลังพัฒนาแล้วก็สร้างอยู่นะครับ โอเคก็มีอีกเรื่องหนึ่งก็ clan อ่ะ อย่าลืมเข้ากันมาด้วยล่ะ ตอนนี้ยังไม่เห็นใครขอมาเลยก็ clan เนี่ยเขียนว่า Blueberry แค่นั้นแหละ ในช่องค้นหา clan แล้วก็ขอเข้ามา แล้วเดี๋ยวพี่จะกดรับให้นะครับน้องๆ โอเคก็ประมาณเท่านั้นแหละสำหรับคลิปนี้ก็จบลงไปแล้ว ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกิ๊งๆ เพื่อแจ้งเตือนเวลาพี่ลงคลิปไปจะได้ไม่พลาดกันเด้อ โอเค ก็สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับน้องๆ สวัสดีครับ จุ๊บๆ